ประเด็นต่อมานะครับ การจ่ายขาดเงินสะสมเป็นค่าใช้จ่ายด้านบุคลากร ตามระเบียบข้อ เก้าสิบเก้า นะครับ ตามระเบียบการเงินข้อ เก้าสิบเก้า วิธีปฏิบัติ ปฏิบัติอย่างไรนะครับ กรณีมีค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรเพิ่มขึ้นในระหว่างปีงบประมาณ หากมีงบประมาณไม่เพียงพอที่จะจ่าย หรือไม่ได้ตั้งงบประมาณเพื่อการนั้นเอาไว้ ก็ให้สามารถจ่ายขาดเงินสะสม โดยได้รับอนุมัติจากผู้บริหารท้องถิ่น เพราะฉะนั้นนะครับ การค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรเนี่ย เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นในการอนุมัติจ่ายขาดเงินสะสม กรณีใดบ้าง วงเล็บหนึ่งก็คือมีการรับโอน เลื่อนระดับ เลื่อนขั้นเงินเดือนพนักงานท้องถิ่น วงเล็บสอง เบิกเงินให้กับผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภา เลขานุการผู้บริหาร เลขานุการสภา ที่ปรึกษาผู้บริหาร พนักงานส่วนท้องถิ่น ตลอดจนลูกจ้าง และพนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินตามกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้สามารถจ่ายขาดเงินสะสมเป็นอำนาจของเอ่อท่านนายกได้เลยนะครับ ตามระเบียบการเงินข้อ เก้าสิบเก้า นะครับ